สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนานะครับพี่น้องที่เคารพรักวันนี้ระลึกถึงนักบุญยอห์นบอสโกพระสงฆ์นะครับซึ่งเราก็ทราบดีนะครับเมื่อพูดถึงท่านยอห์นบอสโกนักบุญก็หมายถึงคณะซาเลเซียนนั่นเองซึ่งเรารู้จักกันดีนะครับท่านเป็นนักบุญที่น่ารักนะครับมีชีวิตอยู่ในคริสตศักราช 1815 ถึง 1888 นะครับ เป็นพระสงฆ์ที่ทำงานกับเยาวชนและก็เป็นผู้นำของเยาวชนนะครับเป็น แบบอย่างเป็นผู้ที่ทำให้คณะซาเลเซียนนั้นมีชื่อเสียงและก็เป็น คณะที่ได้ทำงานตามจิตอารมณ์ของท่านนักบุญยอห์นบอสโกอย่างเข้มแข็งจนกระทั่งมีสมาชิกถือเป็นคณะนักบวชคณะพระสงฆ์ที่ใหญ่คณะหนึ่งในโลกนะครับวันนี้จะอ่านจากจดหมายของท่านยอห์นบอสโกพระสงฆ์มีท่อนหนึ่งท่านเขียนไว้บอกว่าการงานทั้งสิ้นตลอดชีวิตของข้าพเจ้าได้รับแรงผลักดันจากความรักนะครับ ข้าพเจ้าอยากให้พวกท่านเลียนแบบความรักที่นักบุญเปาโลมีต่อบรรดาคริสตชนที่กลับใจใหม่ เมื่อท่านเห็นพวกเขาไม่เอาใจใส่และไม่ตอบสนองความรักของท่านความรักนั้นก็กระตุ้นให้ท่านเสียใจและภาวนาสำหรับพวกเขาจงระวังอย่าให้ใครมีเหตุที่จะคิดว่าท่านลงมือกระทำอะไรด้วยโทสะเป็นการยากที่จะรักษาอารมณ์ให้สงบเมื่อท่าน อยากจะลงโทษแต่การกระทำเช่นนั้นจำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าท่านไม่ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความรู้สึกว่าการท่านกำลังทำการเพื่อรักษาอำนาจหรือปล่อยให้ความโกรธเข้าครอบงำจิตใจ เราควรระลึกว่าบรรดาผู้ที่อยู่ในความปกครองดูแลของเราเป็นเหมือนบุตร ให้เรามอบตัวในความรับใช้พวกเขา และให้รู้สึกละอายที่จะมีท่าทีแห่งการเป็นใหญ่ จะไม่วางอำนาจเหนือพวกเขานอกจากเพื่อช่วยเหลือพวกเขาให้ดีขึ้นเท่านั้นนี่เป็นวิธีที่พระเยซูเจ้าทรงใช้กับบรรดาพระสาวกด้วยพระองค์ทรงอดทนความโง่เขลาความหยาบคายและแม้ความไม่ซื่อสัตย์ของพวกเขาพระองค์มีท่าทีอ่อนโยนและน่ารักต่อคนบาปซึ่งทำให้บางคนรู้สึกงงงวยและบางคนรู้สึกเป็นที่สะดุดแต่สำหรับบางคนก็เกิดแรงความหวังในพระเมตตาของพระเจ้าดังนั้นพระองค์จึงทรงสั่งให้เราเป็นคนอ่อนโยนและมีใจสุภาพ เด็กๆเหล่านั้นเป็นลูกของเราดังนั้น ในการแก้ไขความผิดพร่องของพวกเขาเราต้องกระทำโดยไม่แสดงความโกรธเคืองอย่างเด็ดขาด และจะต้องไม่มีความจงเกลียดจงชังในจิตใจไม่มีการเหยียดหยามในสายตาและคำพูดสบประมาทต่อพวกเขา แต่เรา ต้องแสดงความเมตตากรุณาต่อพวกเขาในปัจจุบันนี้และมุ่งหวังความดีในอนาคตสมกับที่เราเป็นเหมือนบิดาที่พยายามแก้ไขพวกเขาให้ดีขึ้นจริงๆในกรณีสำคัญ ควรภาวนาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าด้วยใจสุภาพมากกว่าที่จะคอยดุด่าเสียยืดยาว ซึ่งมีแต่จะทำให้ระคายหูผู้ฟังและไม่เกิดประโยชน์แก่ผู้ประพฤติผิดเลย ครับนี่ก็มีความหมายแล้วก็เป็นวิธีการสอน ของนักบุญยอห์นบอสโกซึ่ง แน่นอนท่าน ก็ใช้วิธี สอนเด็กๆแล้วก็แน่นอนส่วนใหญ่จะเป็นเด็กผู้ชายที่ท่านดูแลนั้น ก็เป็นเด็กที่ เกเรก็มีเด็กที่นิสัยไม่ดีก็มีอะไรต่างๆแต่ท่านปกครองพวกเขาด้วยความรักและทำให้พวกเขานั้นเห็นจริงๆว่าท่านดูแลเขาเหมือนกับพ่อแม่เหมือนแม่เหมือนพ่อที่ดูแลลูกๆของตนด้วยความรัก เด็กๆเหล่านั้นจะผิดพลาดจะทำไม่ถูกต้องแต่ก็จะ ได้รับการอบรมนะไม่ท่านก็ไม่ได้ปล่อยท่านอบรมแต่เมื่อการอบรมของท่านนั้นเป็นท่าทีของการอบรมด้วยความรัก ไม่ได้ใช้อารมณ์ฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดไม่ใช้คำพูดที่รุนแรง ไม่ใช้การกระทำโทษที่ดูเหมือน เหยียดหยามหรือว่าบูลลี่หรือว่าภาษาเราเนี่ยบูลลี่หรือว่าดูถูกหรือว่าคำพูดที่ทำให้ผู้กระทำผิดหรือเด็กๆเหล่านั้นฝังใจหรือว่ากระเทือนใจแต่ว่าตรงข้ามก็ชี้ผิดชี้ถูกแล้วก็พูดให้เขาเข้าใจแล้วก็เห็นว่าสิ่งที่ถูกต้องนั้นควรจะทำอะไรแล้วก็เป็นยังไงบ้างด้วยเหตุผลเช่นนี้เองคณะซาเลเซียน โดยท่านยอห์นบอสโกจึงมีสมาชิกกระจายไปทั่วโลกอย่างกว้างขวาง และก็ได้ทำหน้าที่การดูแลเยาวชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชน ผู้ชายเด็กผู้ชายทั้งหลายแหล่มาเปิดโรงเรียน อบรมเด็กที่ ยากจนเด็กที่บางที ลำบากเด็กที่บางทีถูกทอดทิ้งอะไรก็แล้วแต่เราจึงเห็น โรงเรียน อาชีวะดอนบอสโกการรับนักเรียนที่ ยากจนที่อะไรต่างๆไปฝึกให้เขามีความรู้แล้วก็เป็นช่าง นักบุญยอห์นบอสโกจึงเป็นแบบอย่างของผู้อภิบาลเยาวชนที่ยิ่งใหญ่และการอบรมเยาวชนของท่านนักบุญยอห์นบอสโก ในระหว่างปี 1800 กว่านั้น 150 ขณะที่มันมีชีวิตอยู่ระหว่างปี 1815 ถึงเป็น 1888 เนี่ยระหว่างเนี้ยท่านมีชีวิตแล้วก็อยู่กับเยาวชนแล้วก็ทำหน้าที่ของท่านอย่างเต็มที่อบรมเด็กๆพวกเขาด้วยความเอาใจใส่เข้าใจ แล้วก็ เข้าถึง ทั้งเข้าใจและเข้าถึง แล้วก็เอาชนะใจเด็กๆเหล่านั้นที่ท่านอบรมดูแลนั้นดังนั้นก็มีกระแสเรียกมากพอสมควรสำหรับคณะซาเลเซียนที่จะมีคนเข้ามาแล้วก็มาเพื่อจะได้ใช้ชีวิตเลียนแบบอย่างท่านนักบุญดอนบอสโกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ขอพระเป็นเจ้าโปรดประทานให้ชีวิตของเรานะครับหลายคนก็เราก็เป็นผู้ปกครองเราเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชเป็นผู้ที่ดูแลเด็กๆก็อย่าลืมที่จะอ่านเรียนรู้แล้วก็ดูวิธีการของท่านนักบุญยอห์นบอสโกที่อบรมเด็กๆทันสมัยแล้วก็เข้ากับทุกสมัยนะครับเพราะว่าเป็นการอบรมด้วยหัวใจด้วยจิตใจจริงๆนะครับ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด